สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านและสมาชิกกลุ่ม VIP by Name ล้มโต๊ะก่อนอื่นเลยนะครับผมสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนักลงทุนท่านใดที่กดเองแล้วเสียมากกว่าได้นั้นนะครับเนมขอแนะนำกลุ่มนำบวกของเราเลย มีทั้งแนวทางบอลเต็งบอลสเต็ปแบบ VIP โดยตอนนี้ครับกลุ่มของเนมเดินทางมาถึง V3 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และกำลังจะเปิด V4 ในเร็วๆนี้ ก็ถ้าหากพี่ๆนักลงทุนท่านใดยังไม่ได้เข้ากลุ่ม VIP ของเนมนะครับสามารถแอดไลน์มาหาเนมโดยตรงได้ที่ @dmy88 อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันด้วยนะครับหรือท่านใดไม่สะดวกพิมพ์ค้นหาก็สามารถคลิกลิงก์ที่เนมปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์หรือจะสแกน QR Code ที่เนมขึ้นไว้ให้บนซ้ายมือของหน้าจอก็สามารถทำได้ครับทางเรายินดีต้อนรับนักลงทุนทุกท่านเข้ามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเนมล้มโต๊ะท่านใดที่อยากบวกและกดเองยังเสียมากกว่าได้นั้นนะครับลองเปิดใจให้กลุ่ม VIP ของเนมล้มโต๊ะดูครับเนมรับประกันให้เลยครับว่าเพื่อนๆเข้ามาในกลุ่มแล้วตามเราทุกวันบวกกับมีวินัยในการลงทุน สรุปผลสิ้นเดือนนะครับทุกท่านบวกมากกว่าเสียแน่นอน ท่านใดที่ต้องการบวกไปกับเราหรือเทคนิคการแทงสกอร์สูงแลกสกอร์สูงเต็มเวลา สามารถทักเข้ามาพูดคุยกับเนมและเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มได้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์เกมกันนั้นนะครับเนมต้องขอกำลังใจจากเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเนมคัดบอลสดๆใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆและสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนักลงทุนท่านใดอยากให้เนมแก้ไขวิดีโอตรงไหนนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยทางเราจะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมก็วันนี้วันเสาร์ที่ 5 สิงหาคม 2566 นะครับและวันนี้ถือว่าบอลเตะกันค่อนข้างเยอะมากๆเลยมีหลากหลายลีกหลากหลายดิวิชั่นมากๆที่เพื่อนๆสามารถเลือกลงทุนกับพวกเขาได้และเพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลใจไปเลยนะครับผมเพราะเนมก็ยังคงหยิบมาวิเคราะห์เจาะลึกศึกฟุตบอลวันนี้ให้ดูกันเหมือนเดิมครับวันนี้เนมพาทุกท่านไปอยู่ในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษอยู่กันในบ้านของแบล็คเบิร์นโรเวอร์เปิดบ้านต้อนรับเวสต์บรอมวิชเพื่อไม่เป็นการรบกวนเวลาของพี่น้องนักลงทุนมากจนเกินไปนะครับผมเราจะไปเริ่มวิเคราะห์เจาะลึกศึกฟุตบอลคู่นี้กันเลยครับอยู่กันในบ้านของแบล็คเบิร์นโรเวอร์เปิดบ้านต้อนรับเวสต์บรอมวิชซึ่งฟอร์มส่วนตัวเจ้าบ้านอย่างแบล็คเบิร์นโรเวอร์นั้นก็ถือว่าค่อนข้างดูดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผมอยู่อันดับที่ 7 ของตารางแข่งมาแล้ว 46 นัดคว้าชัยชนะมาได้ถึง 20 เสมอ 9 แพ้ไป 17 ครับ win rate อยู่ที่ 43.5%แต่ผลงานในบ้านของเขานั้นถือว่าค่อนข้างทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผมเปิดบ้าน 23 นัดคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ถึง 13 เสมอ 4 และแพ้ไปเพียง 6 นัดเท่านั้นครับ win rate อยู่ที่ 56.5 และทีมเยือนอย่างเวสต์บรอมวิชนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างน่ากลัวในระดับหนึ่งครับเพราะว่าอยู่อันดับที่ 9 ของตารางแข่งมาแล้ว 46 นัดคว้าชัยชนะมาได้ 18 ครับเสมอไป 12 และแพ้ไปถึง 16 ครับ win rate อยู่ที่ 39.1%และฟอร์มการเล่นนอกบ้านของเขานั้นก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับผม 23 นัดล่าสุดนั้นสามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้เพียง 7 ครับเสมอกัน 1-5 แล้วก็แพ้ไปถึง 11 นัด win rate มีเพียง 30.4% เท่านั้น และฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านอย่างแบล็คเบิร์นโรเวอร์นั้นก็ถือว่าค่อนข้างทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผม 10 นัดล่าสุดนั้นคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ถึง 5 นัดครับเสมอกัน 4 นัด และแพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้น ซึ่งนัดล่าสุดก็มีโอกาสได้เปิดบ้านต้อนรับคิโลนาครับเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2566 นะครับแต่ในนัดนี้แบล็คเบิร์นโรเวอร์ไม่สามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ครับแพ้กับคิโลนาไปจบสกอร์ที่3-2แต่ว่าฟอร์มการเล่นของแบล็คเบิร์นโรเวอร์ในบ้านนั้นค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากเลยครับ7นัดล่าสุดนั้นสามารถคว้าชัยชนะมาได้เพียงนัดเดียวครับเสมอ3และแพ้ไป3นัดครับซึ่งนัดล่าสุดที่มีโอกาสได้เตะในบ้านนะครับผมก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่29กรกฎาคมครับที่เนมได้พูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้มีโอกาสได้เปิดบ้านต้อนรับคิโลนาครับแต่ไม่สามารถคว้าชัยชนะจากทีมเยือนมาได้แพ้กับคิโลนาไปจบสกอร์ที่3-2แต่ฟอร์มส่วนตัวของทีมเยือนเวสต์บรอมวิชนั้นก็ถือว่าค่อนข้างน่ากลัวมากๆเลยนะครับผม10นัดล่าสุดของเขานั้นสามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้เพียง2นัดครับเสมอ2และแพ้ไปถึง6นัดซึ่งนัดล่าสุดนี้ก็มีโอกาสได้บุกไปเตะในบ้านของโบลตันวอร์เดอร์เลอร์นะครับผมเมื่อวันที่29กรกฎาคม2566แต่ไม่สามารถคว้าชัยชนะกลับบ้านได้ครับแพ้กับเจ้าบ้านไปจบสกอร์ที่3-4และฟอร์มการเล่นนอกบ้านของเวสต์บรอมวิชนั้นก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่มากๆเลยนะครับผม10นัดล่าสุดนั้นสามารถคว้าชัยชนะกลับบ้านได้เพียง2นัดครับเสมอ2และแพ้ไปถึง6นัดซึ่งนัดล่าสุดก็ที่บุกไปเตะในบ้านของโบลตันวอนเดอร์เลอร์ครับเมื่อวันที่29เดือน7ที่เนมได้พูดไปแล้วเมื่อสักครู่ครับแต่สำหรับในนัดนี้เวสต์บรอมวิชก็ไม่สามารถคว้าชัยชนะกลับบ้านได้อีกเช่นเคยครับแพ้ให้กับเจ้าบ้านไปจบสกอร์ที่4-3แต่สำหรับ Head to Head คู่นี้นะครับผม10นัดล่าสุดนั้นแบล็คเบิร์นโรเวอร์สามารถคว้าชัยชนะจากเวสต์บรอมวิชมาได้แค่เพียง2นัดเท่านั้นเสมอกัน4นัดครับและเป็นทีมเยือนอย่างเวสต์บรอมวิชที่คว้าชัยชนะไปได้ถึง4นัดซึ่งนัดล่าสุดนี้ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่16กุมภาพันธ์เลยนะครับผมต้นปีที่ผ่านมาเป็นเวสต์บรอมวิชที่เปิดบ้านต้อนรับแบล็คเบิร์นโรเวอร์แต่ในนัดนี้ไม่สามารถทำอะไรกันได้ครับทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นจบสกอร์ได้ที่1-1เราไปดู rate และตารางราคาที่เราสามารถเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันได้บ้างนะครับผมเปิดมาที่3ราคาราคาแรกนั้นเปิดมาที่ราคาเสมอครับส่วนราคาที่2ก็เปิดมาให้เวสต์บรอมวิชต่ออยู่ราคาปอส่วนราคาที่3ครับก็เปิดมาให้แบล็คเบิร์นโรเวอร์ต่ออยู่ราคาปอเช่นกันซึ่งถ้าไอ rate ราคามันออกมาแบบนี้แล้วนะครับพี่ๆเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านก็อย่าลืมไปเช็คราคา1คูณ2กันด้วยครับเพราะราคา1คูณ2ที่กำหนดออกมานั้นถ้าแบล็คเบิร์นโรเวอร์ชนะเขาก็จะจ่ายคุณเพียง 2.7 ครับส่วนถ้าผลออกมาเสมอเขาก็จะจ่ายคุณเพียงแค่ 3.1 เท่านั้นครับและถ้าสุดท้ายท้ายสุดครับผลคู่นี้เป็นเวสต์บรอมวิชที่บุกมาคว้าชัยชนะกลับบ้านได้สำเร็จนะครับเขาก็จะจ่ายคุณเพียงแค่ 2.5 เท่านั้นซึ่งถ้า rate ราคา1คูณ2มันออกมาแบบนี้แล้วนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านวันนี้เนมคิดว่าเวสต์บรอมวิชนั้นสามารถบุกมาคว้าชัยชนะได้อย่างแน่นอนครับแต่จะชนะขาดหรือเปล่านั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นนะครับผมสำหรับในค่ำคืนนี้เนมขอให้ไปที่ทีมเยือนอย่างเวสต์บรอมวิชครับลองราคาปอทำเงินทำกำไรให้กับพี่น้องนักลงทุนอย่างพวกเราได้แน่นอนก็จบลงไปแล้วนะครับผมที่เราหยิบมาฝากนักลงทุนทุกท่านก็หวังว่าจะทำเงินทำกำไรให้กับนักลงทุนทุกท่านนะครับขอให้ตื่นมารับเงินกันแบบทั่วหน้า ส่วนท่านใดที่อยากได้ทรรศนะบอลเต็งกับบอลสเต็ปแบบ VIP นะครับ คลิกลิงก์ที่เนมปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์หรือจะแอดไลน์มาหาเนมโดยตรงได้ที่ @dmy88 อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันนะครับหรือจะสแกน QR Code ที่เนมขึ้นไว้ให้บนหน้าจอก็สามารถทำได้นักลงทุนท่านใดที่กดเองแล้วยังเสียมากกว่าได้อยู่นะครับก็อยากให้ลองเปิดใจกับกลุ่มเนม VIP ดูผมรับประกันให้เลยนะครับถ้าทุกท่านเข้ามาแล้วตามทุกวันบวกกับมีวินัยในการลงทุนที่ถูกต้องถูกเวลาสรุปผลสิ้นเดือนนะครับนักลงทุนทุกท่านบวกมากกว่าลบแน่นอนครับท่านใดที่อยากบวกไปกับเราหรือทรรศนะบอลสูงแลกบอลสูงเต็มเวลานั้นสามารถทักเข้ามาขอเข้ากลุ่ม VIP กับเนมได้เลยนะครับและท่านใดนะครับที่เป็นสายบอลสดนะครับไม่ควรพลาดเลยในกลุ่มเรานะครับมีนำบอลสดตลอดเวลาไม่ต้องกลัวเงียบเหงาแน่นอนครับผมพาบวกบอลสดตลอดทั้งวันนะครับก็จะหากท่านใดนะครับสนใจแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกับเนมได้เลยวันนี้ได้หมดเวลาของเนมลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับแต่ก่อนที่เราจะจากกันไปนั้นนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดเวลาเนมอัปเดตคลิปบอลสดๆใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านสำหรับวันนี้เนมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ